4 ทุ่มที่ผ่านมาหนุ่มโรงงานในอมตะเมา ขับรถแหกด่านชนตำรวจบาดเจ็บสาหัสอีกแล้ว
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกโซนี่ถนนเส้นตอนสันตพงศ์ที่ตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองชลบุรีค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์เนี่ยได้รับแจ้ง4 ทุ่มไปถึงก็เจอคนเจ็บนอนไม่รู้สึกตัวอยู่บนถนนค่ะชื่อดาบตำรวจธนกรมีการ CPR เบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลรถคันที่ก่อเหตุเป็นรถ MG ไฟฟ้านะคะสภาพด้านหน้าพังยับเยินและมีร่องรอยการขูดลากบนพื้นถนนด้วย ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือทางตำรวจสภ.ดอนหัวร่อเขาตั้งด่านนะคะตั้งด่านป้องกันเหตุตามปกติอยู่ดีๆเก๋งคันนี้ขับเข้ามาในด่านแล้วพุ่งชนแผงกั้นจากนั้นก็พุ่งชนดาบตำรวจธนกรคนเจ็บลากดาบตำรวจธนกรติดรถไปประมาณเกือบ100 เมตรตำรวจในด่านก็เลยตามไปทำให้รถคันนั้นหยุดได้แล้วก็นำตัวคนขับลงมาทราบชื่อคนขับว่าชื่อนายธนศักดิ์เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอมตะซิตี้ชลบุรีนี่แหละค่ะ
เมาไหม
เมาแทบไม่ได้สติเลยถามตอบอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
เนี่ย
นม นม เออ ทำงานที่ไหนเนี่ย
คุยมันรู้เรื่องไหม
เป็นยังไงมายังไงเนี่ยชนตำรวจเขา สาหัสเนี่ยเป็นยังไงนม
เออพี่
รู้เรื่องไหมเนี่ย
ถามมันหน่อย
ไปดื่มที่ไหนมาเนี่ย
ถามมันหน่อยมันไม่รู้เรื่อง
นี่ท่านผู้ชม ตรวจได้แอลกอฮอล์เท่าไหร่
158 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โหนี่ชนตำรวจอีกแล้ว ด่านเลย แหกด่านเลยรถ